มันดูน่ากลัวจริงๆนะทุกคนดูดิ มันเป็นแบบสีแดงไปหมดเลยอะโห พระจันทร์สีเลือด โอ้ my god นี่คือสภาพของเมือง Brookhaven ที่กลายเป็นว่าเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่อีกต่อไป เสื้อ AVA GAME แบบใหม่มาแล้วต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ มีให้เลือกด้วยกัน สาม แบบ ก็เข้าไปเลือกกันได้เลยนะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย หรือว่า สาม ตัวก็ได้นะจ๊ะ กดลิงก์เสื้อใต้คลิปได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่ใน map Brookhaven แต่ว่าอ้าวเช้าพอดี คือตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน map Brookhaven ของแท้นะ เราอยู่ใน map เลียนแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิด map Brookhaven เนี่ยมันกลายเป็นแบบนี้ มันจะเป็นยังไง ว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น เอ็น พี ซี นะ ยืนคุยกันไม่หยุดเลยอะ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองลงไปดีกว่า นี่มันบอกว่าถ้าเกิดคุณลงไปในนี้ มันอาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ ใน map Brookhaven ไปเลยฟึบโอ้โห ลงน้ำแบบนี้เหรอโห เดี๋ยวลงมาตรงน้ำเลยอ่ะ โห จะบอกว่าใน map นี้เนี่ย มันทำเหมือนใน Brookhaven จริงๆนะ แม้กระทั่งน้ำในสระนี่คือเหมือนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือความลับ พอเราโดดลงมาแล้วหา เราก็ค้นพบว่า เฮ้อ เดี๋ยว นี่มันหุ่นยนต์นี้ หุ่นยนต์เต็มเลยอะเต็มลานน้ำพุเลยอะหุ่นยนต์อะเดินชนด้วย โอ้โห หุ่นยนต์เต็มไปหมดเลย อย่าบอกนะว่าใน map Brookhaven เลียนแบบนี้ ความลับคือมีหุ่นยนต์เต็ม map ไปหมดเลย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แล้วดูรถนะ นี่มันรถแบบโบราณโบราณเลยทุกคนนะ เฮ้ย ขับได้ ขับได้นะว่าไป อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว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 ถอยก่อน ถอยก่อนเอ้ยโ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 ยเหยียบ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  เฮ้ยเพื่อน โอ้ย เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน เพื่อนเรา ข้างบนนั่นคืออะไรเลื่อนๆน่ะ โอ้โห นี่มัน map Brookhaven ปีไหนเนี่ยทำไมมันดูแบบ เอออ้าว นี่ไง เพื่อนคนเมื่อกี้นี่น่ะที่ตกรถไปอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ข้างหลัง ข้างหลัง แป๊บๆทุกคนแป๊บๆเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเห็น scp096 เฮ้ย เอานั่นไงของแท้เลย จริงๆด้วย เฮ้ย เดี๋ยวขอใส่ speed ก่อน เฮ้ย เอส ซี พี อ้าว ว้าวโอ้โห ไม่รอดนะ มี scp ศูนย์เก้าหก ซ่อนอยู่เหรอเนี่ย เอาเดี๋ยวเราลองลงไปใหม่นะ เมื่อกี้เราโดนคิวนะ ฟึบ ลงมาตรงสระน้ำที่เดิม โอ้โห รู้สึกว่า scp ศูนย์เก้าหก ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะ จะบอกว่าอันนี้เป็น scp ศูนย์เก้าหก เอ่อ ร่างทองคำนะ นี่ อุ้ย แบบว่า อุ้ย เดี๋ยวนะ นั่นไง ด้านบนมีอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูมินิมาร์ท โอ้โห น่ากลัวมาก แล้วเราสามารถคิวได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันให้ดาบเรามาด้วยอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ ดาบใช้การได้ปะเนี่ย อุ้ย มันยืนอยู่ด้านหลังเรา ว้าว ว้าว แล้วแบบนี้เราจะกำจัด scp ศูนย์เก้าหก ยังไงอะลงไปที่เดิมตรงสระน้ำ <laughs> พระจันทร์สีแดงเลือดเลยอะโอ้ my god เมือง Brookhaven ของเราเปลี่ยนไป ดูน่ากลัวมาก มันดูน่ากลัวจริงๆนะทุกคนดูดิ มันเป็นแบบสีแดงไปหมดเลยอะโห พระจันทร์สีเลือด โอ้ my god นี่คือสภาพของเมือง Brookhaven ที่กลายเป็นว่าเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่อีกต่อไป แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ย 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 ทุกคน โอ้ยถูกเดียวจาก map เลยอะเอ้าตก map แล้วเอ้าลงไปใหม่ตรงสระน้ำครั้งที่รอบล้านแปดโอ้โหคือจะบอกว่าตอนนี้บรรยากาศในเมือง Brookhaven มันดูน่ากลัวมากเลยนะมีทั้งหุ่นยนต์เดินเต็มเมืองไปหมดแล้วก็มี SCP ศูนย์เก้าหก นี่ไงอุ้ยอุ้ยใครมีจุดระเบิดด้วยเหรออุ้ยมีการจุดระเบิดด้วยอะว่าแต่เพื่อนเราไปเอาระเบิดมาจากไหนอะหรือว่าระเบิดมันขายนี้หรือเปล่าอะโอ้โหดูดิทุกคนซูเปอร์มาร์เก็ตเราดูแบบว่าน่ากลัวไปเลยอะเอาง่ายๆเลยนะคือน่ากลัวทั้งเมืองอะตอนเนี้ยแล้วนี่คืออะไร เอ็น พี ซี หัวทิ่ม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนะ เอ็น พี ซี เฮ้ยพวกนายคุยอะไรกันน่ะโอ้โหคือแบบอุ้ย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  โอ้ยังโหดอะโดดไปตรงสระน้ำรอบที่ล้านแปดเอาอันนี้ไม่ลงสระน้ำ <laughs> จะบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยมันก็ดูไม่น่ากลัวนะเอ๊ะอย่าบอกนะว่านี่คือ เอส ซี พี อีกแล้วเนี่ยเป็น เอส ซี พี ที่เท่มากใส่แว่นด้วยแล้วมันก็ <laughs> โอ้ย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 จะบอกว่าขนาดมี speed coil นะเนี่ยยังวิ่งหนีไม่ทันเลยอะนี่มันอันปาก้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เราสามารถเฮ้ยเราสามารถเข้าไปในตัวอันปาก้าได้อะแล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นอันปาก้าเดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างนะนี่โดยการที่แบบว่ากลายร่างเป็นอันปาก้าลงได้ไหมเนี่ยนี่เลยเฮ้ยพอเราลงมาปุ๊บอันปาก้าหายไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นมาดูตรงหมู่บ้านกันดูนะนี่จะเห็นว่าตรงนี้ก็มี เอ็น พี ซี เหมือนกันนี่เดินไปก็เดินมานี่แล้วตรงนี้คืออะไรเอ้าตกน้ำอีก <laughs> เฮ้ยจะบอกว่าตอนนี้อันปาก้าหล่นลงมาแล้วนี่ไงหล่นลงมาเฮ้ยเอาหายไปอีกแล้วโอ้โห เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก อยู่ไหนมาสู้กับอันปาก้าหน่อยไหมนี่ไงเอา พอกำลังจะไปสู้อันปาก้าหายอีกแล้วนี่นี่คือ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราแบบว่าลองแบบว่าขับรถชนไหมนี่เลยตอนนี้เราเข้ามาในรถแล้วซึ่งเป็นรถที่ซิ่งมากแล้วเราก็เจอ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก โอ้โหโดนไหมล่ะครับท่านคือจะบอกว่ารถมันแรงไปหรือเปล่าอ่ะอ่ะอยู่นั่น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 หนึ่งสองสามโอ้โหติดป้าย <laughs> เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งสองสามโอ้เรียบร้อยอุ้ย <laughs> โอ้ ปรากฏว่านะเราตุยแทนไม่คิดเลยนะว่า เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก จะทรงพลังขนาดนี้และตอนนี้ก็กลายเป็นตอนคืนพระจันทร์สีเลือดก็ขึ้นมาและตอนนี้ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ก็ขึ้นไปขับรถ <laughs> เฮ้ยนายขับรถไปด้วยเหรออ่ะเอาตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งอุ้ยในขณะที่เพื่อนเรานั้นอ้าวสงสัยไปโดนตัว เอส ซี พี อุ้ยอุ้ยเราก็โดนเหมือนกันโอ้โหไม่น่าไปนั่งรถเลยนี่เลยเราไปนั่งรถคันที่มี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก เราเลยตุยเลยเดี๋ยวเราลองขับรถชมเมืองดีกว่านี่มันมีรถสปอร์ตใช่ไหมรถใครก็ไม่รู้ยืมก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเมือง Brookhaven ตอนนี้มันจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่น่ากลัวกว่านี้หรือเปล่านะก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เมือง Brookhaven ของเราเนี่ยมันไม่น่าอยู่เลยจริงๆมันมีน้ำทะเลหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะทุกคนอ่าจะบอกว่าตอนนี้น้ำในทะเลนี่คือเหือดแห้งไปแล้วเนื่องจากโดนพระจันทร์สีแดงดูดน้ำทะเลไปอันนี้พี่นิวคิดเองนะ <laughs> และตอนนี้หมอกสีแดงก็หายไปแล้วเพราะว่ามันกำลังเช้าได้ไงพระจันทร์สีเลือดไปแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแทนบรรยากาศก็จะดูไม่น่ากลัวแสดงว่าพวก เอส ซี พี นี่คือน่าจะอยู่แค่ในตัวเมืองตรงลานน้ำพุแล้วก็ดูโรงแรม <laughs> โรงแรมนี่คือไม่มีประตูเลยเหมือนกับว่าเป็นโรงแรมที่ยังสร้างไม่เสร็จอะจากการที่สังเกตรู้สึกว่าจะมี SCP ศูนย์เก้าหก ด้วยกันสามตัวนี่คือ SCP ศูนย์เก้าหก ร่างทองนี่คือตัวนี้ร่างทองแล้วก็เป็น SCP ศูนย์เก้าหก แล้วโอ้โอ้ขนาดไม่เข้าไปใกล้มันยังวิ่งไล่เราอะโอ้โหอ๋อจะบอกว่าเราสามารถเอาอาวุธได้นะทุกคนนี่เอาไอเทมได้นี่ไงมันอยู่ในกระเป๋ามันซ่อนอยู่อันนี้คืออะไรอะขวดน้ำยาเหรอหรืออะไรเฮ้ยอ๋อเป็นขวดน้ำยาเรียก เอ็น พี ซี โอ้โหเดี๋ยวเราแบบว่าลองพา เอ็น พี ซี ลงไปข้างล่างกันมาเลยพวกมาแล้วตอนนี้เราก็มีผู้ติดตามแล้วนี่ไงถึงว่าพวกนี้มาจากไหนอ๋อ มาจากขวดน้ำยานี่เองแล้วเราก็ให้พวก เอ็น พี ซี นี้ไปต่อสู้กับ SCP ศูนย์เก้าหก แน่ๆเลยจะบอกว่าจะตามติดเกินไปหรือเปล่าเดินชนหน้าชนหลังตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพานายไปต่อสู้กับ SCP ศูนย์เก้าหก นะนั่นไงนั่นไงไปเลยพวกมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นพวกนายจัดการเลยนั่นไงมันยืนตรงนั้นนายไม่ต้องมาตามเราดี <laughs> เดี๋ยว ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนี่เราตุยไปแล้วอ้าวและตอนนี้เราก็ได้อาวุธมานี่ใช้การได้ปะเนี่ยว้าวมันปืนเลเซอร์ชัดๆเดี๋ยวขอลองใช้งานดูก่อนนะมันคือปืนอะไรอ่ะเป็นปืนเลเซอร์เหรอเราจะทำการกำจัด SCP ศูนย์เก้าหก ให้ได้มันอยู่ไหนแล้วโอ้ my god จะบอกว่ามี SCP ศูนย์เก้าหก ร่างสูงด้วยนี่ตอนแรกนึกว่ามีสามร่างทุกคนมันมีด้วยกันสี่ร่างอันนั้นคือร่างสูงร่างตัวสูงอ่ะโอ้เดี๋ยวนะใช้ปืนได้ผลไหมเนี่ยปิ้วอุ้ยมันกระเด็น <laughs> หนึ่งสองสาม ปิ้วอุ้ยกระเด็นของแท้นี่แหละอาวุธที่ได้ผล <laughs> แล้วตอนนี้พระอาทิตย์สีอ้าวพระอาทิตย์อะไรพระจันทร์เรียบร้อยนะมัวแต่มองพระจันทร์เป็นไงล่ะแล้วเราก็ได้สิ่งนี้มาเป็น gravity ที่แบบว่า double double วิ่งไวมาดูกันว่าเราวิ่งไวขนาดไหนเห็นไหมไวมากอ่ะโอ้โหไวจนแบบว่าไม่ตกหลุมเลยอ่ะแล้วก็สามารถแบบกระโดดสูงได้ด้วยนะซึ่งที่บอกว่า gravity นี้หนี SCP ศูนย์เก้าหก พ้นแน่นอนเพราะว่ามันวิ่งไวมาก SCP ศูนย์เก้าหก อยู่ไหนมาดิแน่จริงก็มาเด้เราว่าเราไม่ต้องมีอาวุธก็ได้นะเราใช้สิ่งนี้เราก็สามารถวิ่งหนี SCP ศูนย์เก้าหก ได้มาดิบลือมาดิมาดิฮ่ายืนชูมือนั่นแหละ แต่ SCP ศูนย์เก้าหก มันไวกว่าสรุปแล้วอาวุธนี้น่าจะ work สุดแล้วแหละนะเพราะว่าสามารถทำให้ SCP ศูนย์เก้าหก กระเด็นได้มาเลยจ้ะพี่จ๋ามาเลยจ้าเห็นไหมกระเด็นนี่ในขณะที่ตัวตรงสูงนั่นน่ะยืนกระดกกระเดกอยู่บนนู้นน่ะอ่าอุ้ยจะบอกว่ายิงจากด้านล่างก็ได้นะน่ะล่างทองคำล่างล่างทองคำนี่เป็นไงล่างทองคำเจอปืนกระเด็นหน่อยเป็นไงล่ะไม่โอ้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 มัน warp ไวมากอุ้ยดูมัน warp ไวจริงๆละล่างทองคำโอ้กระเด็นไปไหนล่ะเอ้าเฮ้ย กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยทุกคนเห็นไหมนะ <laughs> กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยเอาดิเอาดิโอ้โหเมื่อกี้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยเกือบถึงพระจันทร์สีเลือด <laughs> เป็นเมือง Brookhaven ที่ดูวุ่นวายเหมือนตายวันแรกมากเลยทุกคนมีทุกสิ่งทุกอย่างมี everything แม้แต่อ้าวโอ้มาได้ไงเนี่ยอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนเฮ้ยเนี่ยเอาดิกระเด็นไปเลยเออมาเด้ร่างทองคำก็ร่างทองคำเถอะอุ้ยมัน warp ไวมากเลยอะเอาล่ะถ้าเกิดใครอยากเล่น map Brookhaven เลียนแบบ map นี้นะบอกเลยว่าเป็น map ที่เล่นไปเล่นมาก็ตื่นเต้นเหนื่อยแล้วก็สนุกมีอะไรแปลกๆให้เราทำหลายอย่างเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆจะบอกว่าปืนนี้มันได้ผลอยู่นะมันคือปืนลูกดินระเบิดอ่ะดูนะเฮ้ยแกจะหนีไปไหนเนี่ยฟึบอ่าอุ้ยพอเรายิงปุ๊บ scp ศูนย์เก้าหก หมุนติ้วเลยเอาโอเคเลย <laughs> ไม่ไปทางไหนเลยคราวนี้เอาเฮ้ยมันหยุดหมุนแล้วอ้าว